พ่ออยู่บ้านหลังหนึ่ง กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ใช่แม่ฉัน และอายุน้อยกว่าฉัน พ่อเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าแฟน และผู้หญิงคนนั้นก็บอกใครๆว่าพ่อคือสามีของเธอ ผู้หญิงคนนั้นใช้นามสกุลพ่ออย่างเปิดเผย อยู่ในทะเบียนบ้านของเขา อยู่ในวงสังคมเขา อยู่ในแผนชีวิตเขา ที่ไม่รู้ว่ามีฉันอยู่ตรงไหน ความสม่ำเสมอของพ่อคือการมาเยี่ยมฉันบ้างนานๆครั้ง กับความพยายามขอหย่ากับแม่ แม่ยืนกรานไม่ยอมหย่าตลอดมา แม่บอกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมเราต้องเป็นฝ่ายไป สองบ้านคู่ขนานของพ่อที่ตลอดมาและจะตลอดไป ไม่มีทางเชื่อมโยงสายสัมพันธ์อันดี ทั้งทางกายและทางใจได้เลย ชีวิตค้างคาอึดอัด เหมือนติดกับดักทางใจอย่างนี้ ไม่มีทางออกอื่นหรือ ในวันข้างหน้า ถ้าพ่อไม่อยู่ จะเป็นอย่างไรพ่ออยู่กับผู้หญิงอีกคน แต่ยังไม่หย่ากับแม่ ผู้หญิงใช้นามสกุลพ่ออย่างเปิดเผย ตามกฎหมายไทย ภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส เท่ากับว่าไม่มีสิทธิ์ในมรดก เว้นแต่จะมีพินัยกรรมที่ระบุชื่อไว้ชัดเจนว่าให้เป็นผู้รับมรดก ตามกฎหมายไทย บุคคลสามารถร้องขอเปลี่ยนนามสกุลไปใช้นามสกุลของผู้อื่นได้ โดยความยินยอมของเจ้าของนามสกุล นั่นแปลว่า ถ้าพ่อยินยอมให้เธอใช้นามสกุลของเขา โดยไปทำคำร้องกับนายทะเบียน ก็สามารถทำได้โดยไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนสมรส แต่ไม่มีสถานะภริยาโดยชอบด้วยกฎหมาย ไม่มีสิทธิ์ในมรดกโดยอัตโนมัติไม่มีสิทธิ์ฟ้องเรียกร้องอะไรทางกฎหมายในฐานะภรรยาค่ะ ขณะที่แม่ยังคงเป็นภรรยาชอบด้วยกฎหมาย และลูกคือทายาทโดยธรรม ซึ่งลูกตกอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอน แต่ถ้าหากไม่มีพินัยกรรม ทุกอย่างจะถูกแบ่งตามกฎหมาย มีการกำหนดลำดับชั้นของทายาทโดยธรรม ที่มีสิทธิ์รับมรดกของบุคคลที่เสียชีวิต หรือที่เรียกว่าเจ้ามรดก ซึ่งไม่มีพินัยกรรม หรือมีพินัยกรรมแต่ไม่ได้ระบุผู้รับมรดกไว้ และหากพ่อมีลูกนอกสมรสกับผู้หญิงคนนี้ด้วย อาจทำให้เกิดความขัดแย้งสูง เรื่องการแบ่งมรดกให้กับลูกๆได้ค่ะ ถ้าพ่อไม่ได้ทำพินัยกรรม มรดกจะถูกแบ่ง ทายาทโดยธรรมลำดับแรกคือคู่สมรสที่จดทะเบียนและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้น แม่ยังเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย และลูกคือทายาทโดยธรรม ส่วนผู้หญิงอีกคนไม่มีสิทธิ์ในมรดกใดๆ เว้นแต่จะได้รับพินัยกรรมที่ระบุชื่อเธอเอาไว้ค่ะ หากพ่อทำพินัยกรรมให้ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ทายาทสามารถโต้แย้งได้ หากมองว่าไม่ถูกต้อง หรือมูลเหตุจูงใจผิด เช่น โดนหลอกลวงหรือโดนกดดัน แต่หากพินัยกรรมถูกต้องตามรูปแบบ ก็ถือว่ามีผลบังคับตามกฎหมายเหมือนกันค่ะ ผลกระทบทางจิตใจและสังคม บางครั้ง คนที่ไม่ได้อยู่ในทะเบียนสมรส กลับเป็นคนที่พ่อใช้ชีวิตด้วยจนวันสุดท้าย แต่กฎหมายไม่รู้จักคำว่าอยู่ด้วยใจหรอกนะคะ การที่แม่ไม่ยอมหย่า ไม่ใช่แค่เรื่องทางกฎหมาย แต่มันคือความผูกพัน ความแค้น ความกลัว และความเสียศักดิ์ศรีของการแพ้ให้ผู้หญิงอีกคน มีงานวิจัยหนึ่งที่พบว่า การเลิกราทางกฎหมายไม่ได้ทำลายใจคน เท่ากับการถูกแทนที่ในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่แยกแล้วแต่ไม่หย่า สร้างผลทางจิตใจที่รุนแรงและยืดเยื้อ มากกว่าการจดทะเบียนหย่าร้างและแยกทางที่ชัดเจน โดยเฉพาะในแง่ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในอนาคต และสุขภาพ สภาวะอารมณ์ของสมาชิกในครอบครัว ดังนั้น การไม่ตัดสินใจให้เด็ดขาดชัดเจน อาจกลายเป็นกับดักทางจิตใจของลูกหลานในอนาคต ทำให้พวกเขาต้องจัดการกับความรู้สึกซับซ้อน ทั้งในฐานะทายาท และในฐานะลูกที่ถูกทิ้งไว้กลางทาง หากเป็นไปได้ให้สามีภรรยาหันหน้าเข้าหากัน พูดคุยเจรจาเพื่อตกลงสถานะชีวิตคู่ให้ชัดเจน หากไม่สามารถตกลงกันได้ กระตุ้นให้ผู้เป็นพ่อจัดทำพินัยกรรมให้ชัดเจน และควรให้ทายาทได้เห็นเนื้อหาล่วงหน้า แยกทรัพย์สินที่มีอยู่ให้ชัดแจ้งว่าของใคร ทำบัญชีทรัพย์สินร่วมกับทนายไว้ตั้งแต่ตอนยังมีชีวิตอยู่ หากพ่อละเลยสิทธิ์ของลูก หรือโอนทรัพย์สินให้ภรรยาอีกคนโดยมิชอบ อาจฟ้องเพิกถอนการให้โดยเสน่หาได้ ถ้าเกิดข้อพิพาทภายหลัง ควรรีบปรึกษาทนายความ เพื่อเตรียมหลักฐานแสดงสิทธิ์ของตนเองไว้ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ บางทีสิ่งที่เจ็บที่สุดไม่ใช่ที่พ่อไปอยู่กับใคร แต่คือการที่ลูกไม่รู้ว่า ลูกอยู่ตรงไหนในชีวิตของพ่อ บางเรื่องเราไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนอดีต แต่เราเลือกได้ว่าอนาคตจะไม่เป็นแบบนั้นอีก กดติดตาม Lifeground เพื่อไม่พลาดเรื่องจริงที่อาจช่วยคุณตัดสินใจได้ดีขึ้นในชีวิตจริงค่ะ ชีวิตคนเราบางครั้งก็เหมือนบทภาพยนตร์ หรือจะว่าบทภาพยนตร์ก็มาจากชีวิตคน ไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสแค่ไหน เรามาพักหัวใจเราก่อนได้นะคะ สักครู่หนึ่งก็ยังดี Lifeground จะมาแชร์วิธีเยียวยา บำบัด หัดพักหัวใจให้ มาดูกันเลยค่ะ
ธรรมชาติบำบัด คือแนวทางการดูแลสุขภาพที่เชื่อว่าร่างกายสามารถเยียวยาตัวเองได้เมื่อได้รับการสนับสนุนจากสิ่งแวดล้อม และพฤติกรรมชีวิตที่สมดุล โดยอิงการใช้ธรรมชาติเป็นตัวช่วยในการฟื้นฟูสุขภาพทั้งทางกายและทางใจ ธรรมชาติบำบัดรวมถึงวิธีการต่างๆ เช่น การใช้สมุนไพร โภชนะบำบัด การนวด การกดจุด การออกกำลังกายในธรรมชาติ การทำสมาธิ โยคะ กลางแจ้ง การอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ใช่ค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นนำไปแล้ว การอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติเป็นรูปแบบหนึ่งของ Nature Based Therapy หรือ Eco Therapy ที่มีงานวิจัยรองรับว่า การอยู่ในสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ เช่นป่า ภูเขา ทะเล หรือแม้แต่สวนสาธารณะ สามารถบำบัดสุขภาพจิตและลดความเครียดได้จริงค่ะ มีผลงานวิจัยที่พบว่าการเดินป่าเพียงสองวัน ช่วยลดฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอล ลดความดันโลหิต และอัตราการเต้นหัวใจดีขึ้น แล้วก็มีอีกงานวิจัยที่บ่งชี้สิ่งน่าสนใจอย่างหนึ่งคือ คนที่เดินในป่า เก้าสิบ นาที มีความวิตกกังวลและกิจกรรมสมองในส่วนที่เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าน้อยกว่าคนที่เดินในเมืองค่ะ นอกจากนี้ยังมีการศึกษาที่พบว่าการสัมผัสธรรมชาติ เช่น ทะเล หรือแม่น้ำ ช่วยปรับอารมณ์ เพิ่มความสุข และลดภาวะซึมเศร้าได้ค่ะ ประโยชน์ต่อสุขภาพจิตคือ ลดความเครียด วิตกกังวล ภาวะซึมเศร้า ด้านสมอง ธรรมชาติบำบัดช่วยเพิ่มสมาธิ ความจำ และความคิดสร้างสรรค์ ประโยชน์ต่อร่างกายช่วยให้ระบบประสาทผ่อนคลาย ความดันลดลง ด้านพฤติกรรม ส่งเสริมการมีพฤติกรรมสุขภาพ เช่น นอนหลับดีขึ้น ไม่พึ่งสารเสพติด ประโยชน์ต่อระบบภูมิคุ้มกัน มีงานวิจัยพบว่า ธรรมชาติช่วยเพิ่มระดับเซลล์ Natural Killer Natural Killer Cells คือเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่มีหน้าที่สำคัญในระบบภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติของร่างกาย ทำหน้าที่กำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส และเซลล์มะเร็ง ต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอม โดยสามารถทำลายเซลล์เป้าหมายได้ โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการกระตุ้นจากเซลล์อื่น แม้จะมีประโยชน์หลายอย่าง แต่ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะคะ เช่น อาจทำให้บางคนละเลยการรักษาทางการแพทย์ที่จำเป็น บางแนวทางไม่ได้รับการควบคุมหรือรับรองอย่างเป็นทางการ ไม่ใช่ทุกพื้นที่ที่สามารถเข้าถึงธรรมชาติที่ปลอดภัยได้ ไม่ใช่ทุกคนที่ตอบสนองต่อวิธีนี้เท่ากัน บางคนอาจรู้สึกอึดอัดในธรรมชาติ สรุปได้ว่าการอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติไม่ใช่แค่ทำให้รู้สึกดี แต่เป็นการบำบัดที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับค่ะ ช่วยลดความเครียด ซึมเศร้า และเสริมสุขภาพแบบองค์รวมได้ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ Lifeground นำมาแชร์นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า หากคุณชอบเนื้อหาลักษณะนี้ อยากให้ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ Lifeground จะได้เป็นเพื่อนคู่คิดของคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ